อุ้ยตัวพริกเลยน้อย
ใส่ไว้ในอวนเลยลุง
โอ้นี่ก็เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัว
อืมนั่นนะ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่อีกแล้วจ้า โอ้ย
โอ้นี่มันจะปูข้าวเนาะ
ใช่ไม่ใช่กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะคะ ค่ะกลับมาพบกับลุงบ่าวกับสาวปูกันอีกแล้วนะคะกับช่องตามติดชีวิตสาวปูค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> กระป๋องทิมตา <laughs> ค่ะวันนี้พามาวางอวนหากับข้าวกันอีกแล้วนะจ๊ะ พามาลงทะเลวันนี้มาตอนกลางวันนะคะไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า ค่ะตามไปดูกันเลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ มีทั้งทางเพจและก็ทาง YouTube ไปจ้าตามลุงบ่าวไปวางอวนกันก่อน มาวางตอนกลางวันกลัวจะไม่ได้นะคะวันนี้เอามาสามหัว <laughs> วางหัวสุดท้ายแล้วนะคะ ไปจ้า
น้ำเป็นตาตู้
<laughs> น้ำ น้ำยังอยู่ที่ตาตุ่มอยู่เลยนะคะลุงบ่าวบอก ติดปลากระบอกแล้วจ้าตัวแรก
โอ้ย อะไรแบบว่า
ปลาซาลุงบ่าวบอกปลาซาอู้แล้ว วางสามหัวนะคะตอนกลางวันไม่ติดบ้างให้มันรู้ไป มันต้องได้บ้างแล้วนะ กุ้ง กุ้งขาว กุ้งขาวตัวเล็กอุ้ยอุ้ยอย่าให้หล่นลุง
ก็ละเอียด เอาเลย
เอา
เอาเลย
เอาคนลุง รีบจับรีบจับ โอ้สองตัว กุ้งอีกสองตัวนะคะทุกคน ช่วงนี้เขาบอกว่ากุ้งขาวมันขึ้น ขาดสองท่อนนะจ๊ะลุง
บอกกันได้
กุ้งขาวอีกจ้า
ถ้าตัวเล็ก
ตัวเล็กก็กุ้ง กินได้ อุ้ยตายคุณกุ้งอุ้ยปลาทรายอุ้ยปลาทรายตัวใหญ่จ้า พี่จ๋าปลดปลาทรายตัวใหญ่ก่อน อุ้ย เห็นไหมเอ่ยปลาทรายตัวใหญ่อุ้ย อุ้ย คลื่นก็ เออ
อืม
งาน กุ้งกุ้ง กุ้งจ้ากุ้ง
กุ้งต้นมามติดตานะกุ้ง
กุ้งกุ้งอีกแล้วจ้ากุ้งอีกแล้วจ้า
มันมันมาดูได้มัน
ปลาจ้าปลาปลากระบอก
โอ้โหของจริง
ปลากระบอกจ้า
หมดไหมอ่ะ มีกันไหม อ๋อ
กุ้งอีกแล้วจ้า กุ้งอีกแล้วจ้าตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่นิดนึง
ใหญ่เล็กๆนั่นแหละบอกได้ตัวใหญ่
<laughs> อะไรอุ้ยปลาสายตัวใหญ่จ้า อุ้ยอุ้ยลุงจับดีๆอุ้ยลุง
รู้แต่รู้แต่ติดอยู่นิดเดี้ยวเอาล่างมา
อุ ย
ติดอยู่นิดเดียว นิดเดียว ติดอยู่นิดเดียว ติดอยู่นิดเดียว ติดอยู่นิดเดียวอ่ะ
ปลาอะไรจ๊ะ
ใช่
ปลาปลาสาอุ้ยหลุดเลย
โอ้
<laughs> เกือบไม่ได้
รุดโหด
อุ้ยกุ้งกุ้ง กุ้งกุลาจ้า มันดีดไหม กุลามันดีดใช่ไหมเอาซอบปิดไว้ เอากระสอบปิดไว้
อะไรอย่างนี้ อืม
กุ้งกุ้งเอากุ้งก่อนจ้า
ผมมาโปรยนะครับ
อืมกุ้งกุ้งกุ้งกับปลาทรายนะจ๊ะ
คู่กันเลย
ติดคู่กันเลยจ้า อืมกุ้ง ปลาทราย ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ใช้ได้นะจ๊ะตัวนี้
เอาอีรุดเลย ให้กัน
ปลาทรายจ้าทุกคน นั่นไงนั่นไงกุ้งกุ้ง กุ้งจ้ากุ้ง นั่นกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง โอ้ยตาลุงบ่าว ปลาทรายจ้าปลาทราย
โอ้ อีรุดเลย
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
เอาเลยมารุดไม่กระเลียว ติดปลาตัวแล้วอุ้ม
อะไรเรียกกุ้งกับปลาอุ้ยปลาทรายปลาทรายจ้า ปลาทรายอีกแล้วจ้า ออกทางหัวเลยอืม
โอ้ได้ไหม
ได้
นี่
ใส่มา ปลาดักเอาไปปลดที่บ้านอันนี้ปลาทรายนะจ๊ะปลดก่อน
ตัวไปไปเรื่อยไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันแท่งอุ้ยหนูปลาติดเลี้ยวหนูตีหัว
โอ้ยมันมันเข้ามัน
เออ
โอ้ยปน
เอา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 
ไม่ปน ไม่ปนโอ้ปน
อุ้ยอุ้ย ลุง
จะได้เลยมันรุดมา
กุ้งกุ้งกุ้ง
เอากระตุกกระตุกเลย
กุ้งขาวจ้า แต่ลุดเหลา
รุดไปนี่หรอกกู มามาไม่ติดนะ
อุ้ยปลาทราย อุ้ยลุงบ่าวไม่ดู
เกือบ
อุ้ยถ้าหลุดเสียดาย
เกือบไปนั่นไงรุดเลยนะ
อุ้ยเกือบหลุด หลุดง่ายๆเลยนะจ๊ะ
โอ้
อุ้ยปลาทรายตัวใหญ่ อุ้ยลุงบ่าวไปเอาปลาอะไรก็ไม่รู้ เกือบไม่ได้ปลาทราย
ไปลาว
อุ้ย
ครับไป
<laughs> ขนาดตอนกลางวันนะไม่ถ้าตอนกลางคืนมันจะเห็นชัดกว่าเนาะ
เอ็นจ้าเลย
มันจะเห็นแววแวว
ตาเอง
ส่องไฟแล้วมันเห็นแววแวว นี่
ก็เป็นเนื้ออยู่
พอได้แกงอยู่นะจ๊ะทุกคน อุ้ยปลาทรายตัวใหญ่รีบรีบลง โอ้ย
มันติดนิดเดียว
โอ้ยลุงบ่าว เสียดายตัวใหญ่จ้า ปูดำจ้าทุกคน
รุดไอ้รุดไอ้
เร็ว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 
รุดไอ้โอ้ยวาง
ลุงจับดีๆ
มันวางกามมาได้กูนั้น
ลุงจับข้างล่างเลยอย่าจับกาม
ไม่จับกามเลยจับไปเลยมัน มีกาม ของรักกามโอ้ ถ้าเมียไม่ได้กินแล้ว ตัวมันโกน กามมันค่อยว่ากัน ตีตุกปั่นเลยอยู่นี่มัน ตุกเวฟเลยนะ
จ้ะ อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยมาให้น้องถือกันละ หัวมา
นี่ นะ อืม
กุ้งกุลาจ้า ตัวสวยลุงบ่าวว่าเอาก่อน ตายยัง
มาไป นอนอยู่เรียมด้วย เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาเร็วๆจับเร็วๆ กุ้งอีกนะจ๊ะ
กลางน้ำ กูได้
กุลาดำ
มากลางน้ำ กูล่า
อุ้ยเดี๋ยวมีลุ้นสามชั้นอีกนะคะ
ดูเลยหนึ่งปู
<laughs> ไม่รู้จะลุ้นอะไรนะจ๊ะ
นี่แม่
กลางวัน ลุ้นกุ้งตัวใหญ่ อ๋อ กุ้งกุลาอีกจ้า ไปเอาไปเอาไปเอา ไหนดูสิ กุ้งมา
นอน
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่
อะไร
นี่กุ้งตัวใหญ่ขอดูหน่อยจ้าลุง กุ้งตัวใหญ่มาแล้วจ้าทุกคน
ปูด้วย
อุ้ยปูก็เยอะแยะ
ได้
รู้สึกว่าลุงบ่าวเอากุ้งขึ้นไปตัวหนึ่งด้วยเมื่อกี้เห็นแว๊บๆอุ้ยกุ้งตัวใหญ่อีก
นั่นนะ นั่นนะ
ดูดูดูอุ้ย
เนี่ยตัวติดรุดเด็กเดียว
อุ้ย
โอ้ยเกือบรุดเลยหนู
ใส่ไว้ในอวนเลยลุง
โอ้นี่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ใส่ใส่แล้วเอาอวนถมไว้เลยลุง
อืม
อ่าถมไว้เลย
พุงก้นสองนี่สองไง นั่นน่ะ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ลุง กุ้งตัวใหญ่อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปปลดกันที่บ้าน
ตัวเองอืมนั่นน่ะ
อุ้ยกุ้งตัวใหญ่อีกแล้วจ้า
โอ้โหตัวเด็กเอง
อุ้ย
โอ้นี่มันจะกุ้งข้าวเนาะ
ใช่ไม่ใช่กุ้งขาว
โอ้มันไม่หรอ
ตัวใหญ่อีกแล้วจ้า นี่นะคะ ผลงานการวางอวนหากุ้งหาปลาของลุงบ่าวกับสาวปูในวันนี้ มีทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลากันเลยนะคะ นี่เลยจ้ากว่าจะมาถึงบ้านปลดกุ้งเสร็จ ก็มืดกันเลยนะคะ
หมดไม่หมด
ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงบ่าวยังนั่งแต่งอวนอยู่เลยนะคะ
สวัสดีครับ หมดไม่หมดที <laughs> ถึงคืน
<laughs>